ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยเนาะครับเนาะเอาสำหรับคำแรกนี่กะ ได้ เดินทางมาทางด้านนี้เนาะครับเนาะจะเดินทางเข้าไปหา อาจารย์น้อยเนาะครับว่าอาจารย์น้อยเพิ่นสิอยู่บ่นะครับงวดนี้ นะครับเอาเข้าไปเบิ่งกันว่าอาจารย์น้อยเพิ่นจะได้มีตัวเลขแนวทางมาฝาก FC บ่นะครับซึ่งผ่านวันพระใหญ่มาแล้วเนาะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งว่าเทื่อเพิ่นได้เทื่ออาจารย์น้อยเพิ่นได้ตัวเลขแนวทางไว้ฝากนะครับก็ได้สิเข้าไปหา แต่ว่ากระทางก็ลำบากลำบากดอกครับ FC ครับเอาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ สภาพ ทางเข้าไปนะครับ ช่วงนี้ก็ยังพอทนเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็จะบ่นิ่งนะครับเด้อเพราะว่า สภาพทาง คุกคักนะครับ ทางสัญจรไปมาก็ลำบากนะครับ ครับเริ่มแล้วครับบาดนี้ เริ่มแล้วเริ่มจะลำบากแล้วนะครับเนาะเอาแต่ว่าก็ ไปคือเก่าครับบุกป่าฝ่าดงคือเก่าล่ะครับ เพื่อหาตัวเลขแนวทางมาฝาก FC เนาะครับเนาะ เพื่อ FC จะอยู่ที่ไหนก็จะไป นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆช่วงนี้ค่าน้ำมันจะบ่มีแล้วเนาะครับเนาะ ขาดขาดเขินๆแล้วเนาะครับค่าน้ำมันก็ไม่มีแล้ว ถ้าพูดแล้วครับถ้าน้ำมันหมดค่าน้ำมันเมื่อไหร่พูดแล้วครับ ถึงจะได้พักได้หยุด นะครับ ช่วงนี้ เศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับเนาะ ไม่ได้ไปทำมาค้าขายอะไรนะครับเอา เข้าไปเบิ้ง นำกันนะครับว่าลำบากขนาดไหน เอาไปลำบากปานนี้ก็ได้ตัวเลขเด็ดๆดีๆ ตรงๆแม่นๆจัก3ตัวตรงๆมาฝาก FC ก็คงจะดีนะครับ เพื่อมา ซื้อมาจัดฉลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยกันนะครับ ไปตรงๆแม่นๆแต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดนะครับเนาะ หลุดนะครับของอาจารย์น้อยนะครับเพิ่นบ่หลุดมาโดนแล้วก็เป็นของธรรมดาเนาะครับเนาะเพิ่งจะหลุด งวดนี้นะครับ เพิ่งจะหลุดงวดที่ผ่านมานะครับ25 ออก35โอ้ทางคือลำบากแท้เนาะ FC ครับถ้าติดแล้วผู้ใดจะมาช่วยได้เนาะบาทนี่ โอ้ย ทางก็ไปลำบากนะครับเด้อโอ้ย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  เรียกว่าติดนะรอบคำแล้วเด้อ เดี๋ยวผมมีผู้มาซอยเด้อครับ แต่ว่าติดอยู่รอแถวนี่เอาบุกอย่างเดียว ฝ่าน้ำฝ่าโคลนนะครับ เพื่อ FC ต้องใจสู้ เพื่อ FC ถูกนะครับมันจะได้มาร่วมสร้าง ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง นะครับ เพิ่นได้ใส่ได้ซอย เพิ่นถูกเพิ่นได้ว่าเพิ่นได้ใส่ได้ซอยได้ใส่หนี้ใส่สินเป็นสะพานบุญให้เพิ่น ก็ลำบากแน่แหละเนาะครับเนาะ สะพานบุญ ละจนกว่าว่าน้ำมันหมดน้ำใดพุ่นละครับถึงจะได้พักยก แต่ช่วงนี้น้ำมันก็ขาดขาดเขินๆได้ยิบได้ยืมแล้วเนาะครับเนาะ บ่ถูกก็เถือได้งวดที่ผ่านมาก็ได้แต่แค่ตัวเลขถูกนะครับแต่ว่าบ่มีทุนซื้อ ถ้าจะซื้อก็ยันบ่มีทุนเติมน้ำมันไว้ หาคลิปมาฝาก FC นะครับก็เลยบ่ได้จัดได้ซื้อกันนะครับ หยิบจับฉลากกับรัฐบาลกะ ได้ใบเดียวกะบ่ถูกซ้ำเนาะครับเนาะมันบ่เข้าหมดทุกตัวนะ โอ้ไปลำบากเนาะไปได้บ่เนาะบาทนี่ เฮ้ยเอาบุก ไปนะครับโอ้โห ลำบากนะครับ ทางกระได ทางกะไกลไกลดอกครับเอาขอตัดก่อนเด้อครับเด้อ FC ครับขอ stop ไว้สักพักหนึ่งไปยากนะครับ รถจากโตดน้ำ รถจะกระโดดลงข้างทาง ขอ stop ไว้สักก่อนนะครับระยะทางกะแห้งไกลเนาะครับเนาะ
ผู้ไหนก็ยาวคือปลาไหลบัดนี้
เอาครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วเนาะครับเนาะบัดนี้เนาะเอานี่คือ เป็น องค์พระ มหาจักรพรรดินะครับอยู่ที่ หอ พระอยู่ในพื้นที่หน้าของ อาจารย์น้อยนะครับเนาะ เอาก็ได้เดินทางมาพ่ออาจารย์น้อยพอดีนะครับเนาะ
อ่า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับผม ครับ
เอาเป็นจังใดเนาะครับเนาะได้หลายปันใดเนาะ
โอ้ได้กับน้องไส้เหมือนครับหลายๆครับเจ้าของบ่ได้หลายดอกน้องไส้ถือหลายก็
อ๋อ
มีคนถืออยู่สองคนหนึ่งกันเท่าๆนะครับ
ได้ยินว่าอยู่เอา คือได้ยินว่า 532ว่าบ้านเลขที่ของแม่
ครับ ครับ
ยายแม่
ครับ
เฒ่าอยู่ซั่นดอก
มันออก 35แล้วซื้อแต่53 52หลายเลยเล่นกันเลยมันออก35เด้ มีน้องชายถือก็ใน70,000นี่ละเกือบ70,000นี่ละถือ
โอ้ยังมีผู้โชคดีอยู่เนาะ
น้องชายเล่นหลาย ครับ
เพิ่นก็เล่นเป็น572หลายเนาะอันนี้อยู่นี่แต่ว่า
ครับเล่น ถ้าแม่น 52มา25เพิ่นทั้งยิดละหลายแต่คนถือหลายอยู่
ครับ
ถือหลาย
ก็พลาดอยู่แต้มหนึง
แต้มหนึ่ง
ที่ว่าอันเต็มๆเนาะอันนี้ เพิ่นก็มาตีเอาอยู่เทียนนี่บางเจ้าเพิ่นก็ว่า35ติ 53ไปติ
อ่า ว่าเป็นสามก็มี มันเลยถือกันถือสองคนได้ยินว่าถือสองคนผู้หนึงก็บ่หลายดอกนี่น้องชายถือหลายอยู่กรุงเทพฯถือหลาย
ครับ ครับ
ได้เกือบมา70,000นี่ละแก้วได้
โอ
ครับ
้ ดวงดีเนาะ
มันก็ส่งไม่ได้ใส่น้ำอยู่ดอกถือหลาย
ครับ
มันบ่ให้มันออก52 25ที่ได้หลายกว่านี้อยู่ ถ่ายมันออกถ่ายมอเตอร์ไซค์เหมือนถ่ายรถใหญ่เนี่ยมือนึงเนี่ย
อ๋อถ่ายป้าย
90 เลย
ใช่เก้า
ทะเบียนรถออกทั้งสองคันเลยติครับ
ของสองคันเลยพุ่นนะพุ่นนะ 90 <laughs> ยางมันีแตกมือนึงเลขจะออกนะได้มือนึงเลขจะออกยางมันแตก
ว
ยางมันหัวแล้วว่าโอ้มันจะบอกเลขเราก็เลยหัวซ่าออก90
ครับ อืม
เริ่มมัก
ขนาด
บอกล่างนั่นเด่น
ตัวนี้ลายเนี่ยมันก็เล่นตัวนี้ลายมักตัวนี้ลาย
บอกล่าง
ให้ทั้งบนทั้งล่างก็
โอ
<laughs> ยังเอาอะไรดวงบ่ทันได้เต็มที่เนาะ
้ เต็มที่งวดนี้ละมันจะเอาไม่หรองวดนี้ละ
ครับ
เอามอมือก่อน
โอ้บ่ทันได้เฮ็ดให้ดอกเตียน
ยังบ่ได้เฮ็ดครับ
เลขขันน้ำมนต์นี่ก็ได้
มามอมือจักเยอะจัก2-3มือกันมันค่อยค้างเอา
ครับผม
ไอ้หันใจแค่แน่
โค้งสุดท้ายโลด
ครับก็อย่าลืมบอกเด้อให้ได้มา
ครับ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 
ให้ท่านในพิธีเนี่ย
ครับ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 
เพราะว่า FC เพิ่นก็อยากให้ มาถ่ายช่วงกำลังทำพิธีอย่างซี้นะครับ
ครับครับ
ซื้อ 532 32
ครับ
ครับครับ
มามอมือก่อนครับตอนนี้
ครับผม
ครับครับ
เดี๋ยวก็จังค่อยติดต่อกันอีก
บ่ได้จักพัน
ครับครับ
ครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะว่า
ธนาคารส่งมา
จะเฮ็ดวันที่เท่าใด
ครับแต่ว่าโศกมันสิเข้ามาเรื่อยๆอยู่ดอกครับโศกนะ
ตัวผู้ใด
ครับ
มันสิเข้ามาอีกอยู่
235
มาวันนี้ต้องหางามกว่านี้ ให้มันงามกว่านี้มันก็คักมันสิได้ค่อยเงินเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ได้กันส่วนหน่อยเนาะครับเนาะ
ได้ส่วนหน่อยได้ส่วนหน่อย
ได้ส่วนหน่อยบ่ได้เต็ม นะครับถ้าเป็น25หรือว่า72 75 ในคนได้หลายนะครับแต่ก็มีปัญหาแปลกอยู่ตัวนี้เนาะครับเนาะนี่
โอ้ย ว่าไหม นี่มองหางมันนี่หางมันนี่ละนี่นะหางมันนี่นี่สังเกตหางมันเนี่ยมันได้เอาตัวนี้มาเนี่ยว่าคิดว่าที่หันมาสามมันสิบ่ได้เงินหลายเด้อนี่มันมาตัวนี้มันเลยเอาสามไว้หน่อยๆ
ยังมีเหลือนี่ครับ นี่ครับ ครับก็สิได้นะที่
สามโมงงามเนาะ
กับผู้เอา32 35ไปจังซี่แหละแม่นบ่ครับ
ได้ครับตัวนี้ นี่นะ
ถ้าสมัยวัยรุ่นมันสิงาม
ตัวนี้นะ
โอ้มาก็ยังอยู่สภาพคงเดิม
เลข โศกกันมาเรื่อยๆอีดอกนี่เข้าให้เฮาอีกอยู่นี่
นะ ครับโอ้ยให้เขาแน่พอได้ ฝาก FC
งวดนี้มันก็สิให้อีดอก
ครับ FC เพิ่นก็ไปเล่นกันอยู่25 75 72ไว้เงี้ยนะครับ
<laughs> แม่นออก2552โอ้แต่ไม่ได้คนได้หลายหลายเด้
ครับคนเล่นหลาย
ทุกคนอยู่บ่ได้นะมา
ถือหลาย
ทุกคนอยู่บ่ได้
คนนี้ถือหลายตัวนี้
มันจะบ่มีหม้องจอด
มันมา35ซะ
โอ้ซื่อสิล่ะคนซื้อหลาย
อ๋อแต่ 35ก็ยังมีผู้ใดอยู่เนาะ
น้องชายถือหลายก็โมเกือบ 70,000นี่ละไหมซ้ำ70,000ล่ะ
ไปฮอดนครสวรรค์ฮอดกรุงเทพฯพู้น ออกโทรทัศน์
ครับ
ถือผู้เดียวเท่านั้นเมาเอาจังได๋บุ
ออกโทรทัศน์
ครับ
แต่
ทุกคนไปบ้านเนี่ย เขากำลังมา
ถ้าเอา
มาดู YouTube อาจารย์น้อยมาเป็นเลขดัง
งวดสิมานี่อีก
เออออก
ทุกคน กินย่างเกาหลีทุกคนจนว่าว่างนะ
ในโทรทัศน์เลยติ <laughs> กำลังจะดังกำลังจะดังเพราะว่าออกไปหลายซื้อแล้วเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวมันให้ยี่ดอก
ครับ
ครับครับ
เอาจะได้มาติดตามอีกนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับอาจารย์หน่อยครับ
ครับ ครับ ครับผมครับผมเอาเจริญเจริญ
ครับครับ เอาเดี๋ยวจะได้ไปเบื้องทั้งป้ายรถอีกนะครับ
ครับครับมึงรอดครับคุณนะ
เพราะว่าเขา
เขาคักเขาแน่
ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะส่วนล่างนะ90เอ้า
คุณน่ะ
ตัวเดียวกันเลยตัวนี้ครับมันที่ผมจุดธูปได้ไหม
คุณน่ะบ่ได้กลับจักเม็ดเด้
นี่แล้วบ่ได้มาตามตัวอีกเนาะเลขผมจุดธูปก็ได้ตัวนี้ดิ
เนี่ย นู่นน่ะ
ที่ลงในคลิปไปไหมผมลงเนี่ย ตัวเดียวกันเลยเนี่ยนะโอ้ยเสียดายเนาะ
คุณน่ะ
890ที่ผมลงในคลิปจุดธูปตัวเดียวกันเลย890หล่น
อะไรหัวยาง
แต่ว่าคือว่าน่ะดวงบ้านได้บ่ซื้อ จุดธูปให้เพิ่นซื้อๆโอ้ยตัวเดียวเลยครับ ตัวเดียวกันเลย90 890หล่นจุดธูปก็ได้
ไม่การ
โอ้ยปันได้เนาะจะมีบุญญาวาสนาทรงได้นำกันเอาทั้งด้าน
ทั้งนี้ก็ออกอีกเนี่ย
ทั้งนี้ก็แม่นอีกแม่นบ่นี่ครับ
ทั้งนี้ก็ออกอีกเนี่ย อันนี้ก็ให้พูดนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้
พูดนะพูดนะ
นี่ครับ
อันนี้ก็ให้อีกพูดนะ
อันนี้ก็ให้นะครับเนาะ
ก็ ให้โชคคักโชคเนี่ย
เลข4 ตัวเป็น 3ตัว
อืม เออเออ้
3099โอ ยเนาะ
งวดนี้แหละพอดีมาอีกงวดนี้
คือพูดแท้ว่า
เออ
เสียดายมาพอกันเมื่อนั้น
เออ
หลังจากผมจุดธูปแล้วนะได้ตัวเดียวกันเลย
อืม อืมอ๋อ
890หลด มาตัดเลน2ตัว คักพ้นแล้ว
อ่า
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้จังเลยแล้ว
อ่า
90 โอ้ยเสียดายเนาะ
อ่า
เอางวดหน้าตามต่อใหม่นะครับเด้อ FC ครับ
ครับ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 
เอา งวดหน้าตามต่อใหม่นะครับโอ้ยเขาทั้ง บนทั้งล่างไหมครับแต่ว่าล่างเพิ่นบ่ได้เนาะครับเนาะทางด้านนี้แต่ว่าเขาอยู่ ล่างก็มีผู้ใดกับบ่หลายนะครับ90เนี่ยครับ โอ้เนาะ วาสนาของเพิ่นนะครับนี่ครับหอพระเพิ่นเนาะครับเนาะ ซึ่งอาจารย์น้อยเพิ่นก็ ปฏิบัติอยู่น้ำไห้น้ำหน้าน้ำเดือกสวนไรหน้าเนาะครับเนาะเพิ่นได้มาหลายงวดแล้วเด้ครับ ซึ่งจะบ่มี ช่อง YouTube ใดเข้ามานะครับเนาะซึ่งแอดเข้ามาเป็นช่องแรกนะครับ เพิ่นก็บ่อยากดังเพิ่นก็บ่อยากให้ทายถ้ำดอกเนาะครับเนาะแต่ว่าแอดก็มาขอเพิ่นนะครับ เป็นผู้สนิทสนมกันนะครับเพิ่นก็เลย ยอมให้ทายนะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นก็ปฏิบัติอยู่น้ำเลือกสวนในหน้าเพิ่นนี่แหละครับ สงบเงียบดีครับยุค กลางดงกลางทุ่งนานะครับ เขามากก็ลำบากลำบากแต่ว่าก็มาคือเก่านะครับ เพิ่นก็นัดว่าอีกจัก2-3มื้อนะครับเนาะเพิ่นก็ค่อยสิให้มา ถ่ายทำนะครับ เพิ่นจะได้เฮ็ดพิธีก็จะได้มาเบิ่งในพิธีเพิ่นนำนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังใด เพิ่นจังใดหลายงวด ในหลายเทื่อปานนี้นะครับเพราะว่าครั้งก่อนๆมาเพิ่นก็ได้ย้อน ว่ามีผู้ มาให้เพิ่นสวนรดน้ำให้นะครับเนาะ จะขึ้นอยู่ในขันน้ำมนต์เลยนะครับ และบางครั้งเพิ่นก็จะ เฮ็ดขันน้ำมนต์ ขึ้นมา เพิ่นก็เอาน้ำตาตัวเลขจากน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์นะครับ หรือว่าท่านใดที่มีเงินเก่านะครับเนาะเงินเก่าเงินสร้างสามเสียนนะครับ เงินสร้างสามเสียน เหรียญขาวใหญ่นะครับ ก็ติดต่อมาได้อครับเด้อ เพราะว่าถ้าได้มากอะอาจารย์เพิ่นว่าแม่นได้อครับ ถ้ายังบ่ทันเคยเอาจักเทื่อเด้อครับเด้อถ้าเป็นของแท้ เหรียญช้างสามเสียนนะครับ เป็นเงินห้างเงินหยังได้บ่ครับเฮ็ดได้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อบ่
หางยังบ่สู่ล้อหาล้อหกก็ได้
อ๋อ รอห้ารอหกก็ได้ว่าซั่นครับ FC ครับมีบ่ผู้ใดมีแน่ ถ้าผู้ใดมีก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อ ถ้ามีรอห้ารอหก ช้างสามเสียนนะครับ ก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อ เพราะว่าอามาอาจารย์น้อยเพิ่นก็มั่นใจเลยว่าถ้าได้เหรียญใหม่ๆมาหรือว่าเหรียญที่เพิ่นบ่เคยท่านได้เคยเฮ็ดพิธีขอเลขมาจากเทื่อนี่ ขอตัวเลขแนวทางมาจากเทื่อนี่นะครับได้แม่นว่าซั่นเพิ่นว่า เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอรบกวน อาจารย์น้อยเพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม นะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อติดตามไว้นะครับ อีกจัก2-3มื้อจะได้เข้ามาตามต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชม นะครับ หรือว่าท่านใดที่มี เหรียญดังกล่าวมาก็ติดต่อมาได้เด้อครับเด้อติดต่อมาทางแอดได้นะครับ ที่เบอร์ 0645034802 นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการไทยทำไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม